ด่วนรัฐบาลออกมาตรการใหม่ช่วยเหลือคนไทยกลุ่มนี้ใครได้สิทธิ์บ้างฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารมาตรการช่วยเหลือประชาชนล่าสุดประจำวันนี้นะครับ จากสถานการณ์เครนถล่มทับรถไฟที่จังหวัดนครราชสีมาทำให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ ล่าสุดนะครับ รัฐบาลโดยธนาคารธอส เขาจึงได้จัดทำมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบเหตุเครนถล่มทับรถไฟ โดยการลดดอกเบี้ยให้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้สำหรับลูกค้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงเสียชีวิตนะครับ โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส เป็นธนาคารของรัฐ เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ อยู่ในสังกัดของกระทรวงการคลังนะครับ เขาได้จัดทำมาตรการเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบเหตุเครนหล่นทับรถไฟที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้านะครับ โดยการลดอัตราดอกเบี้ยเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นาน หนึ่ง ปี สำหรับลูกค้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะครับ ลดอัตราดอกเบี้ยให้เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดอายุสัญญาเงินกู้ครับ สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดที่เป็นผู้ประสบเหตุเครนถล่มทับรถไฟที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และเป็นลูกค้าของธอสนะครับ หากท่านอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ ให้ท่านไปติดต่อยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการ โดยสามารถยื่นความประสงค์ได้ที่ธนาคารธอส ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ หรือหากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center นะครับ โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 ครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้คือมาตรการช่วยเหลือประชาชนล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาแจ้งกันในวันนี้ครับ ส่วนตัวลุงพันธ์แล้วนะครับ มองว่ามาตรการช่วยเหลือของธนาคารธอสในครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือที่ดีมากๆอีกหนึ่งมาตรการเลยนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ การลดดอกเบี้ยเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้กับลูกค้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และลูกค้าที่เสียชีวิตและทุพพลภาพของธนาคารธอสในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่ตรงจุด เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนได้เยอะเลยทีเดียวครับ ใครที่เป็นผู้ประสบเหตุตามที่แจ้งข้างต้น และเป็นลูกค้าของธอส ยังไงก็อย่าลืมไปยื่นเรื่องขอใช้สิทธิ์ช่วยเหลือจากมาตรการนี้ที่ธนาคารธอส ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ลุงพันธ์ก็ขอแสดงความเสียใจ และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ